เป็นรายการอสมทเพื่อชุมชนเพื่อคนเมืองตราดนะครับผู้ฟังครับในช่วงบรรยากาศบ่ายๆในวันนี้วันนี้เรามาดูกันครับเรื่องของโครงการสินเชื่อของรัฐที่เขา มีความเขาเรียกว่าการให้ความช่วยเหลือนะครับของมาตรการที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของรัฐนะฮะครับผม วันนี้ครับในรายการอสมทเพื่อชุมชนเพื่อคนเมืองตราดนำมาฝากคุณผู้ฟังครับในช่วงบรรยากาศบ่ายๆในวันนี้ นะครับมาตรการนะครับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะล่าสุดนะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาเข้ามายื่นมือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทย คนทำมาหากินนี่แหละครับคุณผู้ฟังครับแน่นอนที่สุดครับที่ได้รับผลกระทบต่างๆที่เป็นห่วงโซ่นะฮะเรามาดูนะครับมาตรการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาดำเนินการกันอยู่เขาช่วยเหลืออะไรกันบ้างนะครับที่เกี่ยวกับ ลูกหนี้ผู้ที่เป็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเมื่อหนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับ คือแบงก์ชาติเนี่ยเขาร่วมกัน กับ ผู้ให้บริการทางการเงินผ่านสมาคมและชมรมต่างๆออกมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะฮะระยะที่สามเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้รายได้และความสามารถในการชำระหนี้ลดน้อยลงนะครับโดยยกระดับจากมาตรการเดิมให้ตอบสนองต่อการ ต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่รุนแรงขึ้นรวมทั้ง ช่วยลดภาระหนี้ในระยะยาวนะครับก็จะเป็นการเพิ่มทางเลือกและมีความยืดหยุ่นกับผู้ที่ ได้รับผลกระทบและมีวิธีการที่ชัดเจนซึ่งสามารถช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี แอล คือชำระค้างหนี้กว่าสามเดือนติดต่อกันเนี่ยนะตั้งแต่หนึ่งมีนาคมหกสามเป็นต้นมาได้อย่างเหมาะสม แล้วก็เป็นไปตามความจริงที่ครอบคลุมสินเชื่อสี่ประเภทด้วยกันนะครับนั่นคือผู้ที่มีสิทธิ์ต้องกลับไปดูก่อนนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือนี่คือใครบ้างคือหนึ่งเนี่ยบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสองคือสินเชื่อจากการจำนำทะเบียนรถและสามคือการเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับและสุดท้ายคือที่พักอาศัยครับ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเป็นบัตรเครดิต นะครับและสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะครับก็เน้นการบรรเทาภาระหนี้กรณีการเปลี่ยนเป็นหนี้ระยะยาวเกินกว่าสี่สิบแปดงวดโดยให้มีการทบทวนดอกเบี้ยให้ต่ำกว่า อัตราเพดานบัตรเครดิตร้อยละสิบสองหรือสินเชื่อส่วนบุคคลร้อยละยี่สิบสองต่อปีเป็นช่วงงวดแรกนะครับตั้งแต่ช่วงงวดแรกนะอันนี้นะฮะครับผมก็เป็นการขยายเวลาในการผ่อนหนี้ให้ยาวขึ้น ให้ยาวขึ้นให้ต่อลมหายใจให้อีกเครื่องนึงประมาณนี้ครับผมส่วนสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยเขามีทางเลือกคือ การพักค่างวด อัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่เกินร้อยละยี่สิบสองต่อปีแล้วก็ลูกหนี้เนี่ยที่จำนำทะเบียนรถเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงให้มีทางเลือกในการคืนรถ โดยหากมีภาระหนี้คงเหลือ ก็ให้ผู้ที่ให้บริการทางการเงินเนี่ยช่วยเหลือเพิ่มเติมจากเงื่อนไขที่กำหนด นี่ฮะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าจะมีการเพิ่มมาก็คือ ลดค่างวดแล้ว ลดไม่ไหว กระทบรุนแรงเหลือเกินก็มีทางเลือกครับ จนกระทั่งพักชำระค่างวด แล้วก็คืนรถในที่สุด รวมหนี้สินสินเชื่อที่พักอาศัยและสินเชื่อรายย่อยอื่นๆด้วย เช่นเดียวกันกับรถจักรยานยนต์ครับ นี่ฮะ ส่วนรายการที่สามนะครับ รูปแบบที่สามคือเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่มีวิธีการที่ชัดเจนคือการควบคุมดอกเบี้ยอัตราเขาเรียกว่าเป็น effective นะครับ ที่เป็น อี ไอ อาร์ นะครับ อี ไอ อาร์ ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นดอกเบี้ยที่มันมีการถูกคุมเลยนะฮะแล้วก็การคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับชำระ พักชำระค่างวดนะครับการคิดดอกเบี้ยสำหรับช่วงที่พักชำระค่างวด สำหรับลูกค้าเช่าซื้อรถยนต์ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงให้มีทางเลือกคือการคืนรถ นะครับ นี่ฮะ ก็เป็นส่วนนะครับที่เป็นการเช่าซื้อ ก็ลดค่างวดขยายเวลาก็แล้วผ่อนไม่ไหวลูกค้าที่มีหนี้ผลกระทบรุนแรงจริงคือ เอ็น พี แอล แล้วสามเดือนแล้วก็ ยังไม่สามารถนะครับยังหายใจไม่ หายใจสำลีรอจมูกอยู่แบบนี้ก็ถึงโอกาสในการคืนรถได้อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอีกส่วนนะครับที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ส่วนสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยเขามีหลักประกันคือเป็นการเพิ่มทางเลือกในการพักเงินต้นแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยบางส่วน แล้วก็ลูกหนี้สามารถทยอยชำระคืนเป็นระดับขั้นบันไดตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ได้นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นการบรรเทาภาระหนี้โดยลดค่างวดหรือว่าพักเงินต้นในการจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนในการพักเงินต้นแล้วก็พิจารณาอัตราดอกเบี้ย หรือพักค่างวด ทยอยชำระเงิน เป็นแบบขั้นบันได step up ไปนะครับรวมหนี้สินสินเชื่อที่อยู่อาศัยก็และสินเชื่อรายย่อยอื่นๆด้วยนะฮะอันนี้นะ นะครับซึ่งลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบนะครับความช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นช่วยเหลือผ่านช่องทางต่างๆของผู้ให้บริการทางการเงินโดยผู้ให้บริการทางการเงินนั้นจะต้องมีการจัดให้มีการช่วยเหลือที่เหมาะสมกับสถานะของลูกหนี้ตามมาตรการที่แบงก์ชาติเนี่ยกำหนดนะครับนอกจากนี้แล้วแบงก์ชาติยังมีการสนับสนุนผู้ให้บริการทางการเงินนั้นมีนโยบายในความช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติมด้วยครับ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะครับทางแบงก์ชาติก็ได้มีการคำนึงถึงการดูแลลูกหนี้ที่เดือดร้อนแล้วก็ที่ได้รับผลกระทบจากการช่วยเหลือและได้รับข้อแนะนำในการแก้ปัญหาอย่างเหมาะสมโดยมีโครงการที่เกี่ยวข้องดังนี้หนึ่งคือ มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะครับก็เป็นช่องทางในการช่วยเหลือโดยตรงนะครับไกล่เกลี่ยหนี้ก็เป็นพวกบัตรเครดิตพวกเกี่ยวกับสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับผมแล้วก็ได้ขยายเวลาถึงสามสิบมิถุนายนหกสี่ ลูกหนี้ที่มีบัตรทุกสถานะยังสามารถเข้ามาใช้ช่องทาง มหกรรมไกล่เกลี่ยแก้ปัญหาบัตร ได้นะครับทั้งนี้บริษัทสินสินทรัพย์เนี่ยนะครับสี่แห่ง ก็ได้มีการตอบรับแล้วก็มีส่วนในการเข้าร่วมกิจกรรมการไกล่เกลี่ยในครั้งนี้นะครับด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ อ่ะแล้วก็เป็นโครงการที่สำคัญนะครับโครงการหมอนี่ครับอันนี้หนึ่งโครงการเช่นเดียวกันโครงการหมอนี่เป็น แหล่งให้ข้อมูลในการข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการแก้ไขหนี้ รายย่อยและธุรกิจลูกหนี้สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับแล้วก็สามารถนำไปแก้ปัญหาได้และบอกต่อข้อแนะนำกับผู้ใกล้ชิดเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นคนอยู่สนิทอะไรเงี้ยนะโดยสามารถขอศึกษาข้อมูลได้ครับที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ เอ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้นะฮะครับผมส่วนลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจาก ปัญหาดังกล่าวนั้นก็สามารถศึกษาผลกระทบและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เกี่ยวกับการเงินผ่านช่องทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือสอบถามได้นะครับหนึ่งสองหนึ่งสาม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่นำมาเรียนกันนะครับทุกท่านนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินการเงินเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะครับเพราะว่าหัวใจของการเงินก็คือการมีหนี้ก็ต้องชำระหนี้ช่วยกันในส่วนนี้นะฮะครับผมก็ฝากคุณผู้ฟังไว้นะฮะครับผมในช่วงรายการเราครับกับ mcot Radio Network ครับผม